ในความชั่วที่มันสามารถจะปิดบังปิดเรื่องผลของการปฏิบัติมันมีอยู่หลายทาง เช่นเราไปปรามาสเอากับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ พระพุทธเจ้าเนี่ย ปรามาสเนี่ยก็ว่าหนักพระธรรมคำสั่งสอนปรามาสก็หนัก พระอริยสงฆ์ไปปรามาสก็หนักแต่พระอริยสงฆ์มันหนักตรงที่ว่ามันยากที่จะไปรู้ว่าใครเป็นพระอริยสงฆ์ และเธอกล่าวไปทั่วอย่างเนี้ย ติองค์นั้นติองค์นี้ติองค์นู้น ก็ลองดูเอาสิเอา ว่ามันจะขวางทางเธอไหม มรรคผลนะ นั้นเวลาเราจะคิดบริภาคและตำหนิติเตียนใครต่อใครก็ลองคิดว่ากูจะเกิดอีกกี่ชาติเนี่ย ถ้ากูทำแบบนี้ กูยังต้องไปเกิดอีกกี่ชาติวะ ถึงจะพ้นกับการไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเนี่ย เราปรามมันบ่อยๆเข้าประเดี๋ยวมันก็คุ้นเคยกับอารมณ์ที่เราปรามใจมัน หนักๆเข้ามันก็จะเริ่มชินแล้วก็ว่องไวกับการมีสติรู้เท่าทัน ก่อนจะคิดถึงไม่หรือเปล่าว่า ดีหรือว่าชั่วเนี่ย มันไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกับดีกับเราหรอกนะ แต่ใช่เราไปศรัทธาและยินดีด้วยเราคงไม่เพราะใจเราไม่ปิติ มันก็แค่นั้นก็จบ เราจะทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีความชุ่มชื่นใจหรือไม่ว่าเราก็ต้องหมดคำว่าลังเลสงสัย เราถึงจะให้หรือว่าทำทานลงไปถูกไหมล่ะแล้วก็เอาแค่นั้นก็พอ ส่วนท่านจะดีมากดีน้อยหรือว่าท่านจะไม่ประพฤติตนไม่ดียังไง ผลมันตกกับท่านไม่ได้ตกกับเราหรอก เราก็ต้องยั้งใจเราไว้นะ ไม่ได้ชั่วช่างชีดีช่างสงนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ไป สนับสนุนแต่เราไม่ได้ไปตำหนิติเตียน เราต้องการทำทานของเราให้มันบริสุทธิ์เพราะเราต้องการผลของทาน มันจะเป็นประโยชน์ต่อใจของเรา เราก็ต้องพิจารณาเอาว่าที่ไหนทำให้เราเกิดปิติที่ไหนทำให้เราหมดคำว่าลังเล เราก็ทำลงไปที่มันยังมีที่เราตั้งลังเลหรือว่าสงสัยหรือว่าไม่เกิดความชุ่มชื่นใจเราก็เก็บไว้ก่อน ไอ้เก็บไว้ก่อนมันไม่ได้หมายความว่าเราขี้เหนียวเราจะไม่ให้เราตั้งใจให้แต่ที่จะให้ไปที่ใดที่หนึ่งเราก็ต้องรู้สึกว่ามันสบายใจ เราก็ไปทำ มันไม่ถือว่าเราขาดจาคะ มันละไปแล้ว แต่เราก็มีความระมัดระวังว่าผลของทานเราก็อย่าให้มันปรากฏจริงๆคือมันมีประโยชน์ต่อการที่เราให้ไปจริงๆอย่างน้อยเนี่ยใจเราเนี่ยมันไม่เป็นโทษ แต่ตอนหลังเราให้ไปแล้วแล้วเกิดมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไว้แต่ก่อนหน้านั้นแหละแล้วเธอจะมานั่งคิดภายหลังกูไม่น่าเลยเสียดายเนี่ย มันจะบาปใจเธอไหมล่ะ ไอ้การหลงผิดอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราฟังคนอื่นเข้ามา แล้วเราไปรู้ในอารมณ์ทิพย์สุขญาณตัวเองว่า ไม่ใช่ไม่จริงอะ องค์นี้ไม่จริงองค์นี้ไม่ใช่องค์นี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริง อย่างนี้เป็นต้นสมมุตินะ อย่างนั้นนะแล้วเธอจะเชื่ออารมณ์ทิพย์สุขญาณของเธอได้ไหมในเมื่อเธอไม่ใช่พระอรหันต์ การมานั่งสนใจกับเรื่องราวแบบนี้แล้วเอาให้ใจเรามาเสียกับเรื่องที่ไม่ใช่ธุระของส่วนตัวเราเองเนี่ย มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์เลย สู้มานั่งคิดถึงตัวเองว่า กูจะเกิดอีกไหม ถ้าคราวนี้พลาดนะ เราคงก็ต้องเกิดอีกนาน ครูบาอาจารย์ที่พอจะปรามใจเราได้ท่านเสด็จไปหมดแล้ว แล้วที่เหลือเนี่ยกระหล่องกระแหล่งเนี่ยจะเอาใจวางเรียกบังคับใจแล้วไม่ได้แล้วจะให้ใครเขาฝืนใจเราเอาอยู่ แบบนี้แล้วก็ต้องคิดเป็นนะ คิดเอาลูกคิดเพื่อให้ใจของเรามันจะได้หักห้ามเขาเรียกว่าข่มใจเราบ้าง อย่าปล่อยให้มันเตลิดเปิดเปิงไปมันประมาท ชีวิตเราอะ คนอื่นเขาปรามเราเนี่ยอย่างฉันปรามฉันห้ามฉันยั้งเนี่ย มันยังพอทำได้ตามวาระกุศลบ้างหรอกแต่ถ้ามันทำไม่ได้ฉันก็ปล่อยเหมือนกัน ปล่อยแล้วก็ปล่อยเลยไปเหมือนกันก็ไม่สามารถจะดึงกลับมาได้หรอกนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดจะช่วยหรอกนะแต่การช่วยมันก็อยู่ในขอบเขตของตัวคนถูกช่วยนั่นแหละว่ามันไปได้แค่ไหน เขาไม่ฟื้นตัวขึ้นมาเราจะไปทำยังไง ถูกไหมล่ะ ไม่ว่าใครเรานะไอ้เรื่องที่ไม่ชอบส่วนตัวเราก็ไม่มีแน่ อย่างนั้นนะแต่เราก็ยุ่งไปยุ่งกับเรื่องที่เขากำลังเป็นอยู่ไม่ได้เหมือนหลวงพ่อท่านนิ่งเฉยกับคนที่กำลังเพี้ยนไปนั่นแหละ จะไปช่วยทำไม ช่วยไปมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะคลายจากความเพี้ยนของเขาหายได้ มันช่วยไม่ได้แล้วก็ปล่อย ไปองค์อื่นก็จัดการไปเองแต่ก็ไม่จัดการนะปล่อยให้องค์อื่นไปจัดการเอาสึกเอา ลาสิกขาไปแล้วไปคลายเพราะมันห่างเรื่องอะไร พระธรรมวินัยไปก็เลยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คลายตัว ถ้าอยู่กับอย่างนี้มันก็คงบีบคั้นก็อย่างนี้แหละ นะ ผู้รู้เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะมาทำได้คือทำให้ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ใช่ใจดำช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ต้องวาง ไม่ใช่ดันทุรัง ถ้าช่วยไม่ได้เสือกช่วย มันจะเป็นผู้รู้ไหมล่ะ แต่ว่าเราก็รู้ไม่จริงรู้ไม่ครบแล้วว่ามันทำได้หรือว่าทำไม่ได้ ทำได้ก็ต้องได้แต่มันไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ เวลาวาระนี้ได้ก็ได้วาระนี้ไม่ได้มันก็ไม่ได้ เราจะฝืนความจริงนี้ไม่ได้ถ้าเราฝืนแสดงว่าเรารู้ไม่จริง ไอ้เขารู้ว่ารู้ความจริงไม่ครบก็แล้วกัน ว่ามันเกิดอะไรกับเขาเกิดความจริงอะไรแก่เขา เราจะไปเสียกมั่วซั่วไม่ได้หรอกโอ้กูไม่ทำกูขาดเมตตามันขาดเมตตาตรงไหน เธอก็ต้องรู้จักจดจำไว้นะข้อวัดปฏิบัติ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของเธอ บางทีเราจะทำอะไรพิจารณาอะไรสิ่งหนึ่งคนยั้งไว้ว่าอย่าให้ใจเราเนี่ย มันเสียหายไปในเรื่องของความชั่วอีกไอ้ชั่วแล้วมาเนี่ย ช่างมันเถอะ เราตามแก้ไขมันไม่ได้หรอกนะลืมไปซะ อย่าไป ตามคิดถึงมัน คิดถึงว่าเดี๋ยวนี้กับเดี๋ยวหน้าเราจะไปทางไหนถ้าเราคิดจะไม่กลับมาเกิดเลยเราก็จำเป็นที่จะต้องสำรวมมากกว่านี้ข่มไว้ ข่มใจเราไว้ใจเรามันต้องฝึก มันไม่อยู่ๆใครจะมาสอนใจเราแล้วดีขึ้นมาเราไม่มีใครทำได้หรอก มันต้องเจ้าของเองนะ เราเองอาศัยมันเองเป็นผู้ที่รู้ทุกอย่างในใจของตัวเราเองเรายังไม่ใช่เจ้าของโดยแท้ตอนนี้เลย เพราะเธอยังคุมมันไม่ได้เลยเธอจะเป็นเจ้าของยังไง อุปมามันก็เหมือนหมา ถ้าหมามาเล่ร่อนจรจัดมาเธอจะไปจับมันได้ยังไงเธอไม่ใช่เจ้าของ มันก็ยังแว้งกัดเธอได้อยู่ดี จิตเธอก็เหมือนกันถ้าเธอยังไม่สามารถ ควบคุมมันได้ มันก็ยังกัดเธอได้อยู่ดีนั่นแหละจิตเธอ ถ้ามันโผล่ความเลวขึ้นมาสักหน่อยแล้วเธอก็ปล่อยให้มันเลวต่อไปมันก็ทำลายชีวิตเธอไหมล่ะ ทำลายนั้นตัวที่เป็น ร้ายที่สุดก็คือใจเธอนั่นแหละ มีทั้งคุณอเนกอนันต์แล้วก็มีโทษมหันต์ก็ใจของเธอนั่นเองไม่ที่อื่นหรอก ใจคนอื่นไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวกับใจเธอได้หรอก ต้องระวังอย่างเดียวนะระวังให้มากระวังให้มาก เราไม่ชอบจะเตือนใครมากกว่า เกินกว่า3 ครั้งหรอกนะ ถ้ามากกว่านี้เราก็ไม่เอาแล้ว บางทีก็พูดกันครั้งเดียวพอ มากกว่านี้ก็ไม่อยากพูดแล้ว ตามใจปล่อย อยากเร็วๆไปเถอะ มันไม่จำเป็นแล้ว อย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่ลงท้ายนิทานมันหนักหนัก เรื่องมันพาไป แต่พูดถึงว่าเข้าพรรษาแล้วเธอควรจะ วิรัตตัวเองสักหน่อยนะ คือมีกฎมีข้อปฏิบัติที่มันทำให้ใจของเธอดีขึ้น อะไรที่มันทำให้เรากระตุ้นใจเราดีขึ้นมันก็มีส่วนดีสำหรับพวกเธอนั่นแหละ ในพรรษานี่มันคือตลอดเวลา3 เดือนใช่ไหมล่ะเราก็พยายามที่จะวิรัตใจของเราให้มากขึ้นว่าหนึ่งถ้าเราไม่มีใจเกรงกลัวในผลที่จะเกิดตามมาหมายว่าไม่กลัวว่าไอ้บาปจะพาให้เราต้องไปเกิดอีก บาปเนี่ยมันมีกำลังมากพอที่จะดึงบาปเก่าๆมาสมทบได้นะ เธออย่าคิดว่าไอ้บาปเล็กๆน้อยๆมันจะเอาบาปเก่าๆมาไม่ได้นะ ไอ้บาปเล็กๆน้อยๆนั้นมันทำบ่อยๆเข้าอ่ะ ถึงเธอจะไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ ไม่ได้ไปลักทรัพย์ใครไม่ได้ผิดลูกผิดเมียใครไม่ได้ตั้งใจโกหกใครเป็นจริงเป็นจังไม่ได้ดื่มเหล้าสุราเมรัยอะไรที่ไหนแต่จิตของเธอจ้องจับความชั่วของคนอื่นไปเป็นอารมณ์ คนนั้นนิดคนนี้หน่อยคนนู้นนิดคนนี้หน่อยเรื่อยๆไปเรื่อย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 ไป ไอ้เนี่ยกรรมแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดไอ้ความคุ้นเคยกับการที่ไปจับความผิดของคนอื่นเขาแล้วไปจับเอากับองค์พระโน้นองค์พระนี้ผู้ปฏิบัติอย่างนั้นผู้ปฏิบัติอย่างนี้ แล้วลองดูนะว่าไอ้กรรมแบบนี้ที่มันทำแล้วไม่เลิกไม่ลาแล้วไม่เคยยั้งว่าเป็นของไม่ดี มันไม่ดึงไอ้ของเก่าๆกรรมเก่าๆที่ในอดีตที่อาจจะฆ่าใครเขาไว้ในอดีตอาจจะมีใครเขาจองล้างจองผลาญจ้องจังหวะจะประทุษร้ายเธอตอนไหน เขาไม่รอที่จะย่ำยีเธอหรือ และตอนนั้นเธอจะมีสิทธิ์ไหมล่ะ ที่จะพ้นจากการเกิด ยาก เห็นไหม กรรมเล็กน้อยอย่าไปประมาทมันนะ อย่าให้มันไปติดประต่อได้มันเล็กน้อยอาจมีเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าทำมันซ้ำๆภาษาเขาว่าเป็นอาจิน
คือวันตอนเช้าค่ะพอเป็นวันพระรักษาพระได้ยินเสียง ว่าพระพูดนะคะว่า ละอวิชชา ว่า ฟังคำแต่ว่าการปฏิบัตินะ ละอวิชชานี่มันปฏิบัติยาก ต้องทำยังไง
ก็อย่างที่คุยให้ฟังนี่แหละ ถ้าทุกข์ไม่เห็นหนึ่งในอวิชชาเราก็คงยังละไม่ได้ เหตุที่ทำให้เราจึงทุกข์ไม่เห็นเราก็คงละอวิชชาไม่ได้ เอาสองข้อนี้ก่อนก็ได้เห็นทุกข์ไหมเห็นเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ไหม ถ้าเห็นมันชัดแล้วเนี่ยอวิชชามันก็เริ่มแล้วว่าเอ้าหมดความพอใจหมดความยินดีถูกไหมล่ะถ้าเรายังเห็นมันสุขอยู่เราก็ความพอใจและความยินดีมันก็ต้องมีแก่เราเขาก็เรียกว่าเนี่ยมันมีอวิชชา ใช่ไหม ฉันทะราคะมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราไม่เห็นทุกข์ ไม่มีอะไรหรอก
ก็ตาม
เนี่ยทำอย่างนี้แหละ ทุกข์นี่แหละเป็นตัวทำลายความฉันทะและความยินดีพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกได้ และทุกข์ของเรามันมีสิ่งที่มันพัวพันในชีวิตของเราต้องเยอะแยะไปเอาเรื่องที่มันรู้สึก มันอยู่ในใจเราลึกๆอ่ะ เอานั่นแหละเป็นตัวคิด ไอ้สเปสสปะเรื่องปกติที่มันไม่ได้เอามาคิดอีกก็ไม่ต้องเอามาคิดมันมากมายนัก เพราะไอ้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราแม้เราเองเรายังมองข้ามไปเลย แต่บางเรื่องเนี่ยเราไม่ได้มองข้ามไปนะ มันยังสะท้อนอยู่ในใจเรามันมีอยู่ถูกไหมล่ะเอาเรื่องนี้แหละ จำจี้จำชัยมันไปเลย เล่นจำจี้เป็นไหมล่ะ